อันนี้นะครับ ก็ที่จริงแล้ว จี เอ็ม ที วี นะครับมีโอกาสทำงานกับญี่ปุ่นในในหลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปถ่ายซีรีส์ที่นั่น หรือว่าจะเป็นการดัดแปลงผลงานจากญี่ปุ่นมาเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยนะครับ ก็รู้สึกว่าดีใจที่ศิลปะบันเทิงเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนะครับ ก็ยินดีที่จะอ่าใช้เป็นใช้โอกาสใช้ใช้โอกาสนี้ในการอ่าสานต่อความสัมพันธ์สองประเทศต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการทุกท่านมากนะครับสำหรับรางวัลนี้นะครับ ก็เอ่อดีใจมากๆนะครับที่ได้รางวัลนี้ แล้วก็จะบอกว่าเหมือนผมโตมากับ culture ของของญี่ปุ่นเยอะมาก แล้ววันหนึ่งเนี่ยรู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสได้แชร์ culture ของความเป็นไทยให้กับแฟนๆชาวญี่ปุ่นได้รู้จักเหมือนกันนะครับอ่าก็หวังจะตั้งใจทำงานต่อไปแล้วหวังว่าจะได้ร่วมงานกับทางญี่ปุ่นบ่อยๆนะครับเอ่อโอซึคาเรซมะเดส
ครับผมก็เอ่อขอบคุณคณะกรรมการแล้วก็ขอบคุณงานเอ่อ Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบห้า นะครับที่ให้รางวัลพวกเราทุกคนนะครับผมก็เอ่อจริงๆผมก็ดีใจนะครับที่พวกเรานะครับได้เป็นส่วนหนึ่งของเป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่ทำให้ทางคนญี่ปุ่นนะครับรู้จักในวัฒนธรรมของเราด้วยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับผมก็ยังไงก็จะทำซีรีส์ดีๆออกมาอีกนะครับผมว่าผมรู้สึกเลยว่าซีรีส์ไทยเนี่ยมันมีคุณภาพมากนะครับผมแล้วก็เราก็จะแบบพยายามผลักดันไปที่ต่างประเทศเยอะๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับโอซึคาเรซามะเดชา
はい、最後に一言お願いいたします。
สวัสดีครับ ผม พิกาแม えーまずはこのようなあの素晴らしい賞をいただき、本当にありがとうございます。
ก่อนอื่นดีใจมากนะครับที่ได้รับรางวัลอันทรงคุณวุฒิแบบนี้นะครับ
えーまあ、じゅっしゅうねんという、えー記念すべき時に、えー本当にタイの素晴らしいえー方たちと一緒にこのステージに立てることを光栄に思っております。
อย่างแรกเลยดีใจที่ได้ยืนอยู่ในวันที่พิเศษครบรอบ สิบ ปีงานนี้ และก็ได้ยืนอยู่บนเวทีเดียวกันกับคนที่มีค่าและก็ทรงคุณค่าทุกๆท่านบนเวทีนี้ ผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ครับ
これから
ภาพนิ่งค่ะขอภาพนิ่งนะคะ
ขอภาพนิ่ง
ภาพนิ่งค่ะ สตีล取ります。スチール取ります。はい、後ろの、後ろの青いハッピーの方に目線お願いいたします。ตรงกลางเลยนะคะ โอเคです。โอเคนะคะ เรียบร้อยค่ะ
ขอเสียงครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ และนี่คือพิธีมอบรางวัล Japan Expo Thailand Award สองพัน twenty-four
ภาพนิ่งค่ะขอภาพนิ่งนะคะ
ขอภาพนิ่ง
ภาพนิ่งค่ะ スチール取ります。スチール取ります。はい、後ろの、後ろの青いハッピの方に目線お願いいたします。ตรงกลางเลยนะคะ โอเคです。โอเคนะคะ เรียบร้อยค่ะ
ขอเสียงครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ และนี่คือพิธีมอบรางวัล Japan Expo Thailand Award สองพันยี่สิบสี่